คุณอรินทร์ครับชีวิตของนักธุรกิจในอาเซียนนี่กลับคืนสู่ปกติหรือยัง ตอนนี้
ยังไม่ได้พบกันเลย
ยัง นะ
พบกันทาง
คือไม่ได้เดินทางเลยนะครับคุยก็คุยกันทางออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
เครื่องเวอร์ ไปไหนไม่ได้ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตคงไม่กลับสู่ปกติแน่ถ้ายังไม่ได้พบกัน
มันไม่ปกติแน่นอนแต่ผมคิดว่า มันก็ มันแปลกๆนะตอนแรกก็แปลกๆตอนหลังที่เรามีการประชุมผ่าน
เออ
video conference อะไรพวกนี้ก็ชักคุ้น
เออ
แต่มันก็ยังไม่เหมือนกับเวลาเรานั่งคุยกันแบบ
ใช่ต้องดูสีหน้านะดู
เป็น ใช่
action ดูอะไรนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้นำอาเซียนประชุมสุดยอดผ่านทางออนไลน์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
ใช่ครับ อ๋อจริงๆเป็นครั้งที่สอง เมื่อเดือน มีนาเขามีคุยกันทีนึงนี่
ใช่ใช่แต่คุยแต่มันเรื่องของโควิด -19
แต่นั้นเป็น
โควิด -19
โดยเฉพาะใช่
วาระพิเศษ
อย่างเดียว
ครับในวาระ
นะคะ
ใช่ฮะใช่
พิเศษใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนั้นแปลกนะเพราะว่าผม ท้วงขึ้นมาในการประชุมของเราก่อนที่เขาจะมีการก่อนที่ผู้นำจะมีการคุยกัน
ครับ
เพราะเราเห็นไหมว่า ยุโรปเนี่ยเขามี statement ออกมาแล้ว
อืม
นะพวกเรา ผู้นำอาเซียนยังไม่มีอะไรเลยนั่นก่อนที่เขาจะรวมตัว
ครับครับอืม
ผมอาจจะไม่ทราบว่าเขา plan กันแล้วแต่เราไม่ทราบไง
อ่า อืมอืม
ค่ะ
ก็เลย ท้วงไปทางอาเซียน Secretary บอกเฮ้ยทำไมพวกเราอาเซียนไม่มีอะไรเลยแต่ในที่สุดเขาก็มีออกมา
ครับ
ค่ะก็จะเป็นการประชุมที่บรรยากาศแปลกๆดีนะคะ
ก็ดี
virtual
ครับ
แล้วไฮไลท์ที่ภาค ธุรกิจนะคะเตรียมที่จะพูดคุยในการประชุมอาเซียน summit เนี่ยคืออะไรคะ
อย่างแรกคือเขาบอกว่าให้เราต้อง test เรื่องมี capacity ที่จะ test
อืมอืม
ไอ้โควิด -19 เนี่ย
โอเค
อย่างจริงจังอันนี้ต้องร่วมกันทั้ง ภาครัฐภาคเอกชน
อืม
เสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่า เขานี่คือพวกเรานะอาเซียน Business Advisory Council คือจริงๆแล้วเนี่ยการประชุมของทางภาครัฐเนี่ยเขามีทั้งวันเลยของเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ
ส่วนหนึ่ง
แล้วเราก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องการ ทำอย่างจริงจังก็คือการ ให้ หยุดเกี่ยวกับเรื่องมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีมาตรการ
อืม
non-tariff measures
ครับครับ
non-tariff barrier เพราะตั้งแต่ มี non-tariff barrier non-tariff measure มาเรายัง
อืม ครับ
ลดไม่ได้เลย
อืมนี่เป็นอุปสรรคต่อการค้าเสรีอย่างมากเลย
อุปสรรคมากเลยแล้วเราก็พูดนะโอ้ภาษีเป็นศูนย์ภาษีเป็นศูนย์แล้วถ้ามีมาตรการ
นะครับ นี่หมายความทุกประเทศก็มีไอ้สิ่งที่ไม่ใช่ภาษีแอบแฝงใช่ไหมมีหมดเลยไทยก็มี
มีฮะ มีทุกประเทศ ไทยมีเยอะด้วย
มีตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งคุณอรินว่ามันภาษีแอบแฝงมันเป็นยังไงมัน
ไม่ใช่คือเหมือนกับอย่างนี้ผมยกตัวอย่างภายในประเทศก็มีแต่ยกตัวอย่างประเทศอื่นดีกว่านะ
ได้ได้
อย่างเช่น เวลาเราส่งของไป ในประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อถ้าพวกคุณส่งของมาประเทศเราเนี่ยคุณมาท่าเรือนี้ไม่ได้คุณต้องไปอีกท่าเรือหนึ่ง
อ่า
อย่างนี้แปลว่าอะไร มันก็ต้องมีการ ค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่จะเริ่มเพิ่ม เออเออ
เป็นอย่างนี้นี่ก็ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆแต่มันมีเยอะมาก
ซึ่งหมายว่าทุกประเทศก็จะมีแบบนี้แฝงๆอยู่ใช่ไหม
แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกประเทศมีความผิด เพราะทุกประเทศเนี่ยต้องการให้รัฐบาลปกป้องตัวเองใช่ไหมมันก็
อืม
เรื่องนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย
หมายความว่าอาเซียนเนี่ยควรจะร่วมมือกันจริงๆ เพื่อทำให้การ ซิกแซกอย่างเงี้ยหายไปเหรอคะ non tariff barrier เนี่ยค่ะ
เขาควรจะร่วมมือกันจริงจังมานานแล้ว
ค่ะแล้วรัฐบาลจะสั่งได้ไหมคะอาเซียน
เออ
leader นี่สั่งได้ไหม
บอกว่าไม่ใช่คือเขาจะบอกพวกเราว่าโอเคดีเป็นความคิดที่ดีนะเดี๋ยวจะทำแล้วก็เมนทำเมนได้ทันที
อืม อืมอืม
เพราะว่า implementation officer ข้างล่าง
ใช่
ไม่ค่อย
อืมอืม
ไป คือทำแล้วยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ครับอืม แล้วก็ข้ออื่นข้อสำคัญอื่นๆที่อยากจะเห็นจาก
เพราะ ข้อสำคัญอื่นก็มีเรื่อง อะไรล่ะ
ในส่วนที่เกี่ยวกับโควิด
เรื่องไม่คือของพวกนี้ถ้ามันทุกอย่างมันไปได้ดี
อ่า
ไปได้ ราบรื่นการค้าขายมันก็ดีขึ้น
อ่าอ่า
เรื่อง เศรษฐกิจที่เกี่ยวดองกับโควิดมันก็จะได้ไปได้ดีขึ้น
อ่า อืมครับ
แล้วก็พูดเรื่อง customs automation เรื่องเกี่ยวกับเรื่องกรมศุลกากรเนี่ยเรื่อง
อืม
e-documentation อะไรพวกนี้
อ่าครับ
อยากจะให้ทำอย่างจริงจังตอนนี้ยิ่งสำคัญว่าปิดเดี๋ยวจะปิดด่านเดี๋ยวจะปิดนี่ปิดโน่น
อ่าอ่าใช่ใช่
ของพวกนี้ต้องไปได้ดีใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็เราก็พูดว่าเราอยากจะให้ RCEP เนี่ย สำเร็จภายในปีนี้เอาสักปลายปีแล้วกันนะอินเดียจะเข้ามาหรือไม่เข้ามา
ครับ อืม
ก็
ไม่เป็นไรละ
เอาซะเลยเอาซะเลยนะปลายปีนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็เพียงแต่
อ่า อืมอืม
แนะนำทางผู้นำไปแต่ว่า ผู้นำจะว่ายังไงก็แล้วแต่ผู้นำ
ครับ
ค่ะแต่สำคัญอย่างมากเลยใช่ไหมคะที่
ใช่ไหมครับ
RCEP เนี่ยจะต้องเดินหน้าให้ได้
ใช่เพราะเวลานี้เราดูนะไอ้เรื่องเศรษฐกิจภูมิภาคเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เศรษฐกิจโลกเวลานี้ทุกคนก็อยากจะปกป้องตัวเอง
เออ
นะพวก protectionist policy พวก trade war
ใช่ใช่ใช่อืม
เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องฝากผู้นำไปบอกให้ เราต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ
อืม
ค่ะ
อืม
จริงๆประเทศไทยเนี่ยก็มุ่งมั่นว่าจะต้องสรุปให้ได้ในประเทศไทยในปีที่แล้วนะคะแต่ก็ไม่เกิดขึ้น
ผม เมื่อปีที่แล้วผมก็คาดไว้แล้วว่าคงไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ปีนี้เราจะได้เปล่าก็ไม่ทราบแล้วก็แล้วแต่ผู้นำว่าเขาจะคิดยังไงกับทางประเทศอินเดีย
มันมีใครที่ยังลังเลใจอยู่บ้างครับ
ค่ะ
ผมว่าอินเดียยัง
อินเดีย
เข้าออกออก
ยกเว้นอินเดียแล้วในอาเซียนเองก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
คนอื่นก็โอเคเนี่ยผมว่าก็โอเค
ใช่ไหม
ก็โอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะบอกให้ผู้นำทราบก็คือเราต้อง ให้มั่นใจได้ว่าสินค้า ไปมาได้อย่างเสรี
ครับครับ
โดยเฉพาะสินค้าทาง
อืม
เรื่องทาง medical นะพวก PPE พวกอะไรก็แล้วแต่นี่เกี่ยวกับสาธารณสุขพวกนี้ต้องไปมาได้อย่างเสรี
อืม ครับอืมครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้เขา ถ้ามีอะไรที่คิดว่าเขาจะทำได้หรือทำไม่ได้อยากให้เขาปรึกษาทางภาคเอกชน
ครับ อ่า
ค่ะ
ความจริงไอ้ข้อเสนอแนะทั้งหมดจากภาคธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อาเซียนควรจะทำมาตั้งนานหมดแล้วมาใช่ไหมไม่ใช่สิ่งที่ใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง แต่คราวนี้เนี่ยเราก็อยากบอกให้เร็วอีกหน่อยเรา
เออ
ขนาดที่เรียกว่าเราจะเสนอเลยให้ตั้ง committee ขึ้นมา
ครับ
special commission
อืม
ขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืมครับแล้วก็จะ
เอาแบบ ministerial level เลย
ครับครับครับและแต่เข้าใจว่าผู้นำอาเซียนคงจะใช้เวลาพูดถึงเรื่องของวิธีการจัดการกับปัญหาโควิดนี้มากมากพอสมควร ในความเห็นคุณอรินทร์คิดว่าไอ้ตัวโควิด -19 เนี่ย มันบ่งชี้อะไรความเป็นอาเซียนเราแค่ไหนครับว่าหนึ่งในเรื่องของการจัดการการร่วมมือกันคิดว่าอาเซียนจัดการสถานการณ์แบบนี้ร่วมกันได้ดีไหม
ผม เรียนตามตรงว่าผมไม่แน่ใจ นะ
อืม
แต่ผมคิดว่าแต่ละประเทศเวลานี้ ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งโอเคดีที่สุดก็คงเป็นประเทศไทยนะประเทศไทยเวียดนาม
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือมันต้องร่วมมือกัน ตอนนี้เป็นเวลาที่เราต้องร่วมมือกัน
อืม ใช่
แล้วก็ควรจะตัดสินใจได้แล้วว่า เรื่องวัคซีนนี่จะทำยังไง
อืม
ใช่ไหม
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเรื่องวัคซีนนะใช่ไหมครับเออเออใช่ใช่
เวลามีแล้วเราจะทำยังไงเพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมการเนี่ย มีปัญหาแน่นอนทะเลาะกันแน่นอน
อืม
ขณะประเทศไทยเดี๋ยวเรื่องแมสเรื่องหน้ากากยังทะเลาะกันเลย
อืม
ใช่ไหมแล้วนี่เรามีเนี่ย10 ประเทศ เราต้องทำงานร่วมกันแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่า เราจะทำยังไงเกี่ยวกับวัคซีนเพื่อจะให้ประชาชนประชากร650 ล้าน660 ล้านของอาเซียนเนี่ย
อืม
ได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง
อืม
มันต้องถูกมันต้องมีประสิทธิภาพมันต้องเอามาใช้ได้
อืม
เราไม่ทราบว่าใครจะทำวัคซีนได้ก่อน
ครับ
นะแต่เวลานี้เห็นบอกว่ามีประมาณ
อืม
150วัคซีนที่บอกว่าอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดี
ใช่ใช่ต้องมาแข่งขันกันหน่อยว่าไอ้ไหนจะเสร็จก่อนแล้วใช้ได้ผลมากที่สุดใช่ไหมครับ
กำลังแข่งขันกัน ใช่ แล้วถ้าเราไปจองไว้ก่อนได้ไหม
อืม
เนี่ยเราไปจองโดยการใช้เงินไปจองไว้ก่อนได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมไม่ทราบนะว่าจะทำไงได้แต่ว่าเราต้องร่วมมือกัน
อ่า
ถ้าแต่ละประเทศดูแต่ประเทศตัวเองแล้วร่วมมือกันด้วยผมว่าน่าจะดีแต่ถ้าดูแต่ประเทศตัวเองแล้วไม่ดูให้ประเทศอื่นที่บอกว่าเป็น
อืม
community เดียวกันเนี่ยมัน
ครับ อืม
ก็ไม่ค่อยดี
ปกติการที่อาเซียนต้องทำอะไรด้วยกันแบบนี้เหมือนที่คุณอรินทร์เสนอเนี่ยอย่างเช่นเรื่องวัคซีนเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากไหนต้องตัวประเทศที่เป็นเจ้าภาพหรือเป็นประธานของอาเซียนของปีนั้นหรือเปล่าที่เป็นผู้นำ
น่าจะเป็นโต้โผนะแต่ผมก็คิดว่าพวก
ใช่ไหมครับเป็นโต้โผใช่ไหมครับ
แต่ละประเทศผู้นำแต่ละประเทศ
ปีนี้คือเวียดนามล่ะ
ก็ สนับสนุนขึ้นไปแล้วก็พยายามทำอย่างจริงจังแล้วก็นั่งคุยกัน
อืม
ให้ผู้นำนั่งคุยว่าจะทำยังไงดี
และเป็นเครดิตของประธานของเจ้าภาพด้วยนะว่ามันเกิดที่นี่ประเทศฉันวัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เวลาฉันเป็นเจ้าภาพเป็นประธานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โควิด -19 นี่กระทบภาคธุรกิจในอาเซียนมากขนาดไหนคะ
โอ้เยอะเลยเหมือนกันทุกแห่ง เหมือนกันทุกแห่ง
ค่ะ
ทุกอย่างหยุดหมดใช่ไหม ธุรกิจเงียบทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลยโรงแรมการท่องเที่ยวอุตสาห
อืมอืม
คน
กรรมการลงทุน
ก็ตกงาน
ค่ะ
ทุกอย่างหยุดหมดไอ้เรื่องห่วงโซ่ไอ้ supply chain เนี่ย พอหยุดปั๊บ
อ่า
ลำบาก
ใช่
ลำบากแล้วไอ้ที่ลำบากไปกว่านั้นก็คือไอ้บางอย่างที่เราจะต้องสั่งมาเป็นไอ้
อะไรพวก
เขาเรียกเป็นอะไหล่พวกเนี้ยมันมาไม่ได้เพราะที่อื่นเขาก็ปิดหมด
เอออืม
ค่ะ
อืม
อันนี้ลำบากมาก
คุณนรินทร์ว่าจะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะฟื้นได้สำหรับภาคธุรกิจ
โอ้ยผมว่าต้อง 2-3 ปีนะอย่างน้อย
อืม
ถึงแม้จะได้วัคซีนแล้วก็ยังต้องเผื่อเวลาหลังจากนั้น
เพราะว่าเวลาได้วัคซีนเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้ก่อนเขาหรือเปล่า
อ่าอืมใช่
ผมบอกให้นะเรามีการคุยกันแบบนี้ แล้วบางคนก็บอกโอ้ ถ้าประเทศไทยทำได้ดีมากในเรื่องสาธารณสุขเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยรอหน่อยได้ไหมให้ฉันก่อนได้ไหมอะไรพวกนี้ของพวกนี้มันพูดลำบากอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่ามีภาคไหนที่น่าจะเป็นความหวังที่จะฟื้นตัวได้หรือว่าจะกลายเป็นจุดแข็ง สำหรับเศรษฐกิจไทยในอนาคตอันใกล้บ้างไหม
โอ้จุดแข็งผมว่าเหมือนกันทุกประเทศนะ online business เดี๋ยวนี้ชินมากเลยนะ
อืม
พวก ที่สั่งของออนไลน์
ค่ะอีคอมเมิร์ซ
นะ ทำอีคอมเมิร์ซเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี
อืมอืม
ค่ะ
พอพูดถึงอีคอมเมิร์ซพอพูดถึง online business มันก็ต้องพูดถึงเรื่องโครงสร้างดิจิตอลที่ต้องดีถ้าไม่ดีลำบาก
อ่า ครับอืม
แล้วก็ความรู้เรื่องดิจิทัลก็ต้องประชาชนก็ต้องได้รับอย่าง
อืม ความจริงมันก็เป็นวาระใหญ่ของอาเซียนนะเรื่องดิจิทัลใช่ไหมว่าอืมอืม
เราพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ เรื่อง 4.0 เนี่ย
ครับ
เรื่องพวกนี้ต้องมี เพราะงั้นไม่ได้หรอก
เออเออ
ค่ะ
แล้วพวกแต่ละบริษัทเนี่ย คือเราไม่ต้องเป็นห่วงพวกบริษัทใหญ่เป็นห่วงพวกบริษัท MSME Micro Small Medium Enterprise ผมว่าพวกนี้ลำบากโดยเฉพาะพวกที่ไม่ได้อยู่ในห่วงโซ่ของบริษัทใหญ่
อืม ใช่ใช่ อืมอืม
เขาเข้าไม่ถึงเงินเขาไม่เข้าไม่ถึงเงินทุนเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีเราต้องช่วยเขา
ค่ะ
เวลานี้มีมาตรการนี้นะผมคิดว่ามาตรการ stimulus package ของแต่ละประเทศก็คล้ายๆกันนะ
อ่า
แต่ที่สำคัญคืออะไรคือวิธีการ implement ให้ไอ้แพ็กเกจพวกนี้
ใช่ใช่
ไปถึงคนที่เราต้องการให้ถึงโอ้โหอันเนี้ย
กระจายเม็ดเงินเนี่ยนะคะ
ลำบากแต่ผมเชื่อประเทศเราทำได้ดีแต่ว่าตอนแรกก็ขลุกขลักเยอะนะ
นี่เรื่องใหญ่ อืม
แล้วตอนนี้ชักดีขึ้นดีขึ้นก็หวังว่าดี
ค่ะ
เออ
นะฮะ
ความจริงมันเป็นประสบการณ์นะเป็นเรื่องที่มันควรจะแบ่งปันเรียนรู้จากกันได้เยอะเลยนะในอาเซียนใช่ไหม
ได้เห็น
ใช่ฮะ
ไอ้วิกฤตแบบเนี้ยผมว่า
คือเราต้อง แหมเราต้อง train คนใหม่เราต้อง upskill reskill คนให้เขาทำงานอย่างอื่นได้
อืม
ถ้าเราไม่สอนเขานี่มันผมว่ามันแล้วก็เทคโนโลยีถ้าเข้าไม่ถึงนี่นะ
ใช่ใช่อืม
ก็ลำบากแล้วเราที่เราผมว่าคิดว่าอาเซียนและแม้แต่ประเทศไทยเองที่ทำได้ก็เกี่ยวกับเรื่องพวก ทางเกษตรเอาเทคโนโลยีมาช่วยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี
อืม ครับ
แล้ว ถ้าเรามีโอกาสเราก็ใช้ Made in Thailand ผลิตภัณฑ์ที่
อืม
Made in Thailand ก็ช่วยกันโปรโมท
ครับ
domestic
อืม
supply chain
ครับ
อันนี้ควรจะทำมากเลยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่ว่า
อืมใช่
ในอาเซียนเนี่ย
ในอาเซียนด้วยกันเองทั้งหมด
เราพูดเยอะเลยบอกเอ้ยทำด้วยกัน product อาเซียนนะแต่ยังไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่ ผมคิดว่าต้อง
พูดกันเยอะมากนะเรื่อง new normal เนี่ยค่ะจะได้เห็น new normal consensus ในอาเซียนไหมคะ
ไม่ทราบเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ <laughs> แต่ผมว่าผู้นำก็คงพยายามนะ
อืม
ต้องพยายาม เพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยกันเราก็เป็นหนึ่งเดียวไม่ได้
ใช่ใช่
ค่ะ หรือว่าคุณอรินทร์มีข้อเสนออะไรเกี่ยวกับ new normal approach บ้างไหมคะจากประเทศไทยเนี่ยว่าอาเซียนควรจะทำอย่างไร
ผมคิดว่ามันก็คล้ายๆกันนะ New Normal ที่จะเกิดขึ้นนี่ก็คือ ทุกอย่างเราจะ ที่ผมเห็นชัดๆนะ ก็คือว่า New Normal ที่ผมเห็นชัดๆก็คือ คน ประชาชนเนี่ยจะเป็นหวัดน้อยลง
เป็นหวัดน้อยลง
เพราะอะไร เพราะว่าเวลานี้เรา
เออ
concern มากเรื่อง health issue
ระวังตัวมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ระวังตัวมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บก็จะน้อยลง
อืม
ยาก็จะขายได้น้อยลง ผมว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่แล้วมันดีนะแล้วก็
อ่า
สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นใช่ไหม
อืม
ของพวกนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ดีพวกนี้อาจจะไม่ค่อยดีสำหรับพวกนักธุรกิจที่ทำงานเกี่ยวกับ เพื่อจะมีรายได้เกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
คุณดูพวก สถาน พวกผับพวกบาร์พวก
อ่า
ค่ะ
เนี่ยเปิดไม่ได้เลย
กำลังรอวันเปิดอยู่นะคะ
ไม่ ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ใช่
ผมคิดว่าอันนี้ไม่ใช่ง่ายนะอันนี้ลำบาก ลำบาก เพราะว่าคุณปิดกิจการไปเลยคุณไม่มีรายได้เลย
อืม
แต่ว่ารายจ่ายคุณยังมีอยู่ตลอดอันนี้เป็นเรื่องลำบากผมคิดว่าอีก 3-4 เดือนไอ้ new normal จริงๆก็คือ บริษัทเนี่ยบริษัทเล็กๆก็จะเจ๊งอีกเยอะ
อืมอืม
นะเพราะเวลานี้เรากำลังดู ว่าโอเคถ้าเปิดขึ้นมาแล้วเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างคุณดูที่ social distancing คุณบอกว่าให้ห่างถ้าคุณธรรมดาเนี่ยคุณสามารถมีลูกค้าอยู่ในร้านได้50คนตอนนี้คุณได้25คน
ใช่
หรือไม่ได้20 คน
มีผลกระทบอย่าง
รายได้ลดลงไปเลย
ใช่รายได้ลดลงไปเยอะเลยแล้วสายป่านคุณจะยาวแค่ไหน
แน่นอนใช่ไหม มันก็คงเป็นโอกาสถ้ามองในแง่บวกก็คือเป็นโอกาสให้เรามาทบทวนตัวเองมองตัวเองว่าเราจะปรับตัวยังไงใช่ไหม
อันนี้ทางภาครัฐก็ต้องช่วยนะ
อืม
อย่างถ้าเราดู เงินที่มาจาก ธนาคารแห่งประเทศไทยที่ soft loan อ่ะ
อ่า ครับ
อันนี้ก็ เงื่อนไขเยอะเหลือเกินนะ
ใช่ใช่
เงื่อนไขเยอะเนี่ย แบงก์พาณิชย์เนี่ยก็ ไม่ค่อยกล้าปล่อย
ใช่ใช่
อันนี้ลำบากมากเลย
เพราะฉะนั้นวันที่ท่านนายกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วออกมา พูดกับประชาชน แล้วก็มีข้อเสนอ 2-3 ข้อเนี่ยก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะท่านนายกพูดถึงเรื่อง New Normal พูดถึงแนวคิดของรัฐบาลในการทำงานใหม่ฟังเสียงประชาชนมากขึ้น จะเข้าไปให้บทบาทกับภาคต่างๆมีสิทธิ์มีเสียงในการเสนอความเห็นเข้ามามากขึ้นเนี่ย คุณอรินทร์อยากเห็นอะไรที่มันติดตามต่อมาเพื่อทำให้สิ่งที่ท่านพูดนายกพูดเนี่ยมันเป็นจริงได้
ผมอยากจะเห็นให้เป็นจริงไง
อืม
คุณต้องเข้าใจว่าผมคิดว่า รัฐบาล หลายๆรัฐบาล นานมาละ ก็ยังพูดว่าอยากจะให้ประชาชนมีส่วนร่วม <laughs> ทำจริงๆให้มันเกิดได้ผลจริงๆผมว่านี่เป็นเรื่องที่ดี นะแล้วผมว่า โครงการหลายๆอย่างที่มีความจำเป็นจริงๆอ่ะ
อืม
เราควรจะเอามาทำอย่างที่ท่านนายกได้พูดในข้อ2
อืม
ผมคิดว่าเรื่อง แล้งความแล้งเรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วเอาเงินมาฟื้นฟูเรื่องนี้
ครับ ครับ
แหมถ้าได้เงินมาฟื้นฟูไอ้แบบที่เมื่อกี้นี้ผมพูดถึงว่าเราไปซื้อวัคซีนมาจองวัคซีนมาก่อนดีไหม ได้ก็ดีแต่โอเค
อืม
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ทางภาครัฐที่เขาจะจัดทำแต่ผมว่าคิดว่าหลายๆโครงการที่เกี่ยวกับความจำเป็นในเรื่องการทำให้มีน้ำเพื่อเกษตรกรนี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับครับ อืม ซึ่งก็จำเป็นต้องฟังเสียงของประชาชนมากด้วยนะครับนี่
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าท่านนายกสามารถที่ลงมา ตรวจตราด้วยตนเอง
อืมอืม
มากหน่อยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ
มองว่าอุปสรรคที่มันอาจจะไม่เกิด New Normal อย่างที่ท่านนายกพูดเนี่ยมันคืออะไรคะ กับความพยายามที่จะคุยกับหลายๆภาคส่วน
ก็ ต้องมีการสนับสนุนจากพวก ข้างล่างที่จะช่วยท่านนายก นำพาไอ้การที่ปรับปรุงอะไรเนี่ยไปกับท่านนายก
ค่ะ
ถ้าข้างล่างไม่ช่วยหรือไม่ร่วมมือด้วยผมว่าลำบาก
ใช่
เราดูตัวอย่างง่ายๆเรื่องโควิด -19 เนี่ยประชาชนร่วมมือเยอะ
อืม
ค่ะ
นะไปไหนก็ใส่หน้ากากล้างมือนะมีเว้นระยะห่าง
ค่ะ
ถ้าไม่ร่วมมือ
ใช่
ทำไม่ได้อย่างนี้หรอกครับ
แต่ข้างล่างจะให้ความร่วมมือได้ก็ต่อเมื่อข้างบนต้องแสดงความจริงจังมีความมุ่งมั่นแล้วก็เปิดโอกาสจริงๆด้วยใช่ไหม
ก็หวังว่าจะเป็นไปได้ ก็ไม่ทราบผม เรื่องการเมืองนี่บางทีเราเดาลำบากเหมือนกันนะ
ใช่ เรามีความหวังได้
ครับครับ
แล้วภาคธุรกิจตอนนี้ได้เริ่มคุยกันบ้างหรือยังคะว่าท่านนายกมาถามถึงวิสัยทัศน์เนี่ยจะชวนนายกคุยว่ายังไง
แหม ก็มีการไป เสนอให้ท่านนายก
อืม
หลายๆอย่างนะเรา
ค่ะ
อืม
ทางภาคเอกชนก็มีข้อเสนออย่างเช่นพวก ขอลดอะไรนะ ขอให้พวก SME ไม่ต้องเสียภาษีสัก 2-3 ปี
อืม อ่าอ่า
นะ หักภาษีหน้าที่จ่าย เวลายกเว้นหักภาษีหน้าที่จ่ายมาจากแต่ก่อน 3% เหลือสักเปอร์เซ็นต์ครึ่ง
ครับ
ยกเว้นหักภาษีหน้าที่จ่ายเรื่องดอกเบี้ยเรื่อง
อืมอืม
เงินปันผลเรื่อง อะไรจิปาถะเนี่ยแล้วก็ลดอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือลดค่าจดจำนองที่ดิน
อืม
ให้เหลือเราขอสัก 0.01% ในระหว่างเนี้ยในบางปีเนี้ยเพราะว่าบางทีต้องเอาที่ดิน
ใช่ไปจำนองใช่
ไปจำนองเพื่อกู้เงิน
อืม
ของพวกนี้ผมคิดว่าทุกๆอย่างที่ทางภาครัฐทางภาคเอกชนขอไปเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ ผู้ประกอบการเนี่ย ลดค่าใช้จ่ายได้
ก็อยู่รอดได้เหมือนกันนะ
มากขึ้นให้เขาอยู่รอดได้
ซึ่งผมเข้าใจว่านี่คงจะเป็นวิธีการแค่ที่อาเซียนอื่นๆก็คงจะเสนอกับรัฐบาลคล้ายๆกันใช่ไหมครับ
เขาก็ทำคล้ายๆแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ คราวนี้ เราก็ต้องรอทางภาครัฐว่าเขาจะให้อะไรมามั่งใช่ไหม แต่ผมคิดว่าก็คงได้หลายอย่าง แต่สำคัญคือ พวกซอฟท์โลนที่จะให้พวกผู้ประกอบการเนี่ย
เฉพาะหน้านี้ให้อยู่
เอาให้เงื่อนไขให้มัน flexible กว่านี้
<laughs> เอาเฉพาะหน้านี้ให้อยู่ให้ได้ก่อนใช่ไหม
ยืดหยุ่นมากกว่านี้หน่อย
ค่ะ
ก็
อยากจะบอกอะไรกับนักศึกษาที่มาจบการศึกษารุ่นนี้พอดีคะ
ดูซิว่าจะเป็นไง
การหางานก็ยากแล้วผู้ประกอบการเองก็กำลังตกงานกันเยอะทีเดียว
แหมผมอันนี้มันเราแนะนำลำบากนะแต่ผมคิดว่าพวกที่จบมาแล้วเนี่ยเก่งๆมีเยอะ
ค่ะ
เราคือคนส่วนมากก็จะไปทำงานกับ บริษัทห้างร้าน คนบางคนก็มีความคิดมีไอเดียแปลกๆคือผมคิดว่า เราก็ต้องมุ่งมั่นที่จะพยายามที่ไปหางานหาอะไรแปลกๆทำสตาร์ทอัพใหม่ๆเดี๋ยวนี้ เก่งๆมีไอเดียเยอะแยะ
ค่ะ
ผมคิดว่าที่สำคัญก็คือต้องมีเทคโนโลยีที่ให้เขาเข้าถึงได้ นะ แล้วก็เรื่อง กลับมาเรื่องเงินทุนนี่ครับ
อืม
ของพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เข้าถึงเงินทุน
เงินทุนเทคโนโลยีแล้วสอนให้พวกนี้รู้จัก เวลานี้ไอ้ 4.0 ไอ้ที่ Fourth Industrial Revolution เนี่ยอยู่กับเรานะ
อืมอืม
ถ้าเราไม่เข้าไป ทำตัวให้มันไปกับเขาได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ถูกเขาทับตาย
ตกขบวนแน่นอน
ตกกระบวนไป
อืมอืม
ก็มีวิกฤตก็ยังมีโอกาสรออยู่นะคะ
มันก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่า นักศึกษาที่ออกมาที่ไม่มีงานทำเนี่ยบางทีก็ คิดแล้วบางทีเศร้ากันนะ ผมคิดว่ามันต้องช่วยกันหลายๆแห่ง ผู้ประกอบการใหญ่ๆก็ต้องดูแล
ค่ะ
พวกนี้ด้วย
คุณอารินคลุกคลีกับอาเซียนนี่มานานมากเนี่ยจะมีคำแนะนำยังไงให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่เขามองอะไรที่มันใหญ่กว่าประเทศไทยไหมที่มัน กว้างขึ้นแล้วครอบคลุมอาเซียน
ผมอยากจะให้เขามองไปทางอาเซียนนี้ด้วยนะผมคิดว่าที่ผ่านมาบางทีเนี่ยนักธุรกิจเราไม่ค่อยมองออกไปข้างนอก จะมีเฉพาะ พวกบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นที่จะออกไปนะ
อืม
แต่พวกเล็กๆผมว่าออกไปได้
อืม
ผมว่าเล็กๆพวกขนาดกลางเนี่ยผมคิดว่า เรามีอาเซียนเป็น ที่เราสามารถทำอะไรได้ เป็นอิสระมากกว่าแต่ก่อนนี้เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้น การที่จะไปควบรวมกิจการกับบริษัทที่ทำอะไรคล้ายๆกับเราในประเทศอาเซียนอื่น
อ่า อืม
ผมว่าเราน่าจะคิดที่จะไปทำเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะอาจจะหา ไอ้พวก วัตถุดิบ ที่ถูกกว่าอยู่ในประเทศนั้นถ้าเขาทำอะไรแบบเดียวกับเราง่ายนิดเดียวเราก็หมายความว่าควบรวมด้วยกันแล้วก็เขาก็เอามาขายในประเทศเราเราก็ขายในประเทศเขา
ใช่ ครับ
ตั้งบริษัทร่วมกัน
อืม
ของพวกนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
ยิ่งเราออกไปข้างนอกได้มากก็ยิ่งดี
อืม